สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง คนนำโชค Channel หรือเซียนหน่อยพาด้วยค่ะ ค่ะมื้อนี้เซียนหน่อยจะพา เอฟ ซี ทุกท่าน ไปตามแนวทางของพระอาจารย์ หนองปรือค่ะ งวดวังหันเพิ่นแตกตรงๆค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ เข้าแล้วค่ะ เริ่มเข้ามาแล้ว เข้าเป็นงวดแรกค่ะ งวดนี้อาจารย์เพิ่นก็บอกว่า สิมาอีกอยู่แต่ว่าเพิ่นมีเลขชุดสามตัวมาฝาก เอฟ ซี พร้อมได้ค่ะ อ่ะก่อนสิเข้าไปเบิ่งอาจารย์กะเสี้ยหน่อยกะ ขอเว้านิดนึงเนาะค่ะ ใกล้มือแล้วค่ะเสี้ยหน่อยสิไปเฮ็ดโรงทาน ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันที่หกแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวอีกจักมื้อ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเสี้ยหน่อยสิไปมื้อวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะ สิไปเฮ็ดโรงทานที่วัดป่าพระนาไฮค่ะ อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากจะร่วมทำบุญเด้อค่ะ ไปเฮ็ดโรงทานนำกันเนาะสะสมบุญทีละเล็กละน้อยเนาะค่ะ มีหน่อยตามหน่อยมีหลายกะแล้วแต่ อ่าศรัทธาของ เอฟ ซี เนาะ มหาตะถือเลขถือเบอร์เพิ่นก็มีใจศรัทธาคือเก่าหั่นล่ะผู้เพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเฮาเนาะ อยากไปร่วมโรงทานกับเซียนหน่อยเนาะมื้อวันที่เก้าเซียนหน่อยกะ จะไปซื้อของค่ะ จะไปซื้อของบ่ว่าสิเป็นน้ำเป็นน้ำเป็นน้ำเกล็ดหิมะแล้วก็เป็นพวกขนมนมเนยต่างๆเนาะค่ะหลายอย่างเนาะก็แล้วแต่ทุนเฮาแล้วแต่อ่า ปัจจัยเฮาสิหลายสิน้อยเนาะคันมีหลายก็เสี้ยน้อยก็ซื้อมาหลาย ค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญ ร่วมเฮ็ดโรงทานนำกะ ยังมีเวลาเนาะค่ะ ยังมีเวลาอยู่ อีกสองสามมื้อนี่ละเนาะทันอยู่เด้อค่ะ อ่าผู้ใดอยากอันนี้ก็เบอร์โทรติดต่อจากเซียนน้อยเด้อค่ะ เซียนน้อยสิลงไว้ใต้คลิปนี่ละเบอร์โทรก็ได้ติดต่อมายังบ่สายยังทันอยู่เนาะค่ะอ่ะ ก็มีเขามาหลายคนอยู่ดอกเขามากะทาง เอฟ ซี สิงห์บุรีก็มา แล้วก็ ทางพิษณุโลกแล้วก็ทาง คุณแม่เพิ่นอยู่อยุธยาค่ะอยุธยาก็มาเขามาในรวมเฮ็ดโรงทานกับเซียนน้อยอยู่เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดปีที่แล้วเซียนน้อยก็ไปแจกน้ำคือกันเพิ่นก็ซอยมาซอยเฮ็ดบุญมาค่ะ ปีนี้เพิ่นก็ซอยอีกโอ้ยผู้ใดซอยเขามาขอให้โชคๆหมานๆเด้อให้ได้ขึ้นไป อ่าหมื่นเท่าล้านเท่าพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดบุญรวมท่าน เขามากับเซียนน้อยก็ได้ คันได้เฮ็ดหน่อยๆเฮาก็สบายใจเนาะค่ะเฮ็ดบุญนี่ก็ได้ อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเข้าไปฟัง แนวทางของพระอาจารย์หนองปรือหลังจากที่เพิ่นเข้าค่ะเพิ่นเข้าหนึ่งห้าเต็มเต็มเนาะ หนึ่งห้าล่างเต็มเต็ม เดี๋ยวเฮาก็จะไปต่อ ตัว นี้ค่ะ ห้าหนึ่งล่างเต็มๆของพระอาจารย์เลขในตารางค่ะ งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดหาไปตามต่องวดกับพระอาจารย์หนองปรือค่ะ เชิญค่ะ เชิญรับชมรับฟัง
ฮัลโหล
ค่ะนมัสการค่ะอาจารย์
จ้าเจริญพรจ้ะ
ค่ะ เป็นยังไงเมื่อนี่โทรไปหาไผก็รับยากยากพักผ่อนอยู่บ่ค่ะ
เอ่อกำลังกรอกน้ำอยู่
บ่
จ้ะ
ค่ะ โอ้ยเลขอาจารย์เขา เขาคักอยู่งวดวังหัน
อืม
เขาตรงๆ
ระวังผิดตัวนะ
ค่ะ อาจารย์ว่างได้ก่อนค่ะ
บอลผิดตัวหนึ่งผิดตัวไปเมื่อกี้นี่
เล่นเน้นพิษตัวก็คือหกหนึ่งพิษแต้มหนึ่งเนาะอาจารย์
งานหกหนึ่งก็มันหนึ่งหาหนึ่ง
ค่ะนาสิเน้นเอาหาหนึ่งน้ำเนี่ย
อืม
หกหนึ่งก็เล่นแล้ว
อืม
ค่ะ ฟันล่างก็ไหมาหกหนึ่งนี่ค่ะ ของพระอาจารย์น้องปือ เลขเพิ่นเริ่มเข้าแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่เริ่มเข้าแล้ว <laughs> ค่ะ เข้าตรงๆ ก็คือพระอาจารย์เพิ่นเพิ่นเน้นพิษตัว
อืม
ก็คือหกหนึ่งกับหกสองค่ะ หาหนึ่งพันบ่เอา แล้วก็ยังไปเน้นล่างอีกหกหนึ่งอีกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
โอ้ยเสียดายแห้งอีหลีเสี้ยนหน่อยก็เอาตั้งแต่หกหนึ่งคือกัน <laughs> งวดนี่สิเป็นจังไดเนาะเริ่มเข้าแล้วขั้นเข้าก็สิเข้าต่อกันอยู่นี่เนาะอาจารย์เนาะ
อืมคิดว่าก็แบบ
คิดว่าว่าต้องเป็นจั่งซั้นล่ะ เคยเคยเป็น
อืม อะไรได้มันมันก็ใจไปตัวเดือเสียไงบนหลังไปเลยได้
ค่ะ
เอาสูตรเก่าก็น่าจะมันเก่าเมื่อกี้นะ
เอาสูตรนี่ล่ะค่ะอาจารย์ สูตรที่
อืม
มันเข้านี่ล่ะ อันนี้ล่ะดีที่สุดแล้วหนูว่า
อืม
ค่ะ
อ่าได้พร้อมยัง
ค่ะอ๋อ
มีสาม
เดี๋ยวค่ะ อ่า บอกเลยค่ะ
อันนี้สาม
ตั้งสามเลยบอกค่ะ
งาน
สาม
แล้วก็สี่
สี่
แล้วก็เก้าที่ใต้สามอ่ะ
แปด
เก้าเก้า
ฮะ
เก้า
เก้า
สามสี่แล้วก็เก้า
โอ้ยเส้นหน่อยเขียนผิดละบาทนี่ ขาเลขแปดออกก่อนเถอะเด้ออ้าวเป็นเลขเก้าค่ะ
แล้วก็ศูนย์
เก้าแล้วก็ศูนย์
จ้า
ค่ะ
จับคู่กันนี่ละ ศูนย์เก้า
จับคู่ ศูนย์เก้า
สามเก้า
สามเก้าแล้วก็สามเก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อืมนะครับสามสี่
สามสี่
อืม ท่านนี้ก็เน้น สามเก้าครับ ศูนย์เก้า
เน้นสามเก้ากับศูนย์เก้า
อ่าแล้วก็ สามสี่มันสิส้นกับสูตรก็นี่คือแยกสูตรล่างให้ได้ตัวนี้สูตรล่างมันเข่าดีกันเดินดีกัน
เดินดี
งาน
ค่ะ
มันเมื่อกี้มันก็กล่าวหาหนึ่ง
ค่ะ
ถึงมันส้น ล่างก็มีเลขล่างอย่างเดียวเลยตรงๆเลยตัวนี้
เลขล่างอย่างเดียวเต็มเต็ม
ตรงๆเลย
ตรงตรงๆเอาไม่ต้องกลับเลยบ่ค่ะอาจารย์
ครับ งาน
ค่ะ
สองสาม
ล่าง สองสาม
นะครับสามสาม
สองสามแล้วก็สามสาม
แล้วก็สี่สาม
สี่สาม
อ่าเน้น สองสามครับสามสามนะ
เน้น สองสามกับสามสาม
แต่ตัวนี้มันเป็นต้นตัวมันขี่ที่สี่สามมันจะส้นกันนี่ส้นกันนี่
ชนกันสี่สาม
งาน
ค่ะ
ตัวนี้ใช้เลขสามตัวนะ
ชุดสามตัว
ทักรถ งาน
ค่ะ
เราอยู่ใส่
สามตัวเอาค่ะอาจารย์บอกบอกรถค่ะ
ศูนย์หาหนึ่ง ศูนย์หาหนึ่ง
นี่จะหางค่ะอาจารย์
สามหาง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
งานแล้วก็สามห้าหนึ่ง
ศูนย์ ห้าหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์ห้าสามมันเลขสามตัวเนี่ยเลขสี่ตัวเลยที่เรา
ค่ะสามห้าหนึ่งแล้วก็อีหยังก่อค่ะอาจารย์
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
งาน
ศูนย์ ห้า สาม
อืม
ค่ะ
ว่า เลขศูนย์นี่ซ่อมมาหลายงวดแล้วงวดเมื่อกี้มันเก่าเก็ดร้อยอยู่
อืมเมื่อบางหันกับเขาเจ็ดศูนย์ศูนย์
แต่มันมันมันละ มันก็ไม่เก่าโต ทั้งงวดนี้มันมาบ่นั่นแหละ
ค่ะ
ขนาดลง YouTube เลยบ่มานะ <laughs> อย่างบ่มา
<laughs> ค่ะนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ห้ามได้แต่ไปง่ายเลยบ่ค่ะ
แม่น แต่เฮ็ดไว้เราเก่าเก่าเก่าฟ้องมาลงมันจะไปทางอื่นเลยเนี่ย
<laughs> ดักไว้แล้วปู
เนี่ยสามสูตร สามสามสูตรนี่มันเดินดีตลอด
อาจารย์ ค่ะสามตัวเดินดี
อืม
ค่ะบางหันจะแตกอยู่
เพราะงั้น ไล่หลังมามันสี่งวดติดอยู่
โอ
อืม้
ยย้อนหลังสี่งวดติด
แม่น
ชุดสามตัวนี่
แม่นแต่มันเข้าตัวที่สองงวด
เขาตัวที่สองอยู่สองงวด
อืม
ป้าจักเอาไว้หยังเนาะน่าสิบอกว่าอาจารย์ก็ได้
ต้องเบิ่งต้องเบิ่งมันก่อน
ซ่อมเบิงสกอนตี
อืม
ซ่อมเบิงไปซ่อมเบิงมาขันเอามาลง YouTube ปั๊บจักสิเป็นจังใดบาดนี้
แม่น
<coughs> มันมักสิเป็นตัวอาจารย์
แม่นแต่คือมันได้ออกช่องแล้วมันไปลวงเยอะๆแล้ว
ลวงโลด
อืม
เอาบัดนี้บ่ลวงล่ะเอาไว้นี่ล่ะเพราะว่ามันมาแล้วเด้งวดหนึ่งล่ะ
แม่น
งวดนี้ก็ต้องเข้าอีกคือเก่า
อืมเมื่อกี้มันก็เจ็ดร้อยตรงๆเนาะ
ค่ะ อย่าลืมชุดสามตัวของอาจารย์ค่ะแตกมาแล้วสี่งวด
อืม ย้อนหลังมามันเข้ามาเลยสี่งวดนะ
ค่ะย้อนหลังเข้าไปแล้วสี่งวด งวดนี้ เอามาฝาก เอฟ ซี ลง YouTube จักสิเป็นจังไดสิดักอยู่บ่เท่านั้นล่ะ
อืม
ชุดสามตัว แต่ว่าหันบ่เข้ากันกับชุดสองตัวดอกเนาะอาจารย์
อืมชุดสองตัวมันชุดบนล่าง
ค่ะ ชุด
อืม
จับ สองตัวคือบนล่างค่ะ
แต่มันจะมีชุดล่างอยู่ชุดหนึ่งชุดล่างอย่างเดียวเลย ล่างบน
ค่ะอันละอันล่างอย่างเดียวก็มี แต่สองสามนี่แอดว่าต้องเอาออกซะเถอะคันแม่นใจเสียหน่อยเด้อนี่ สิเอาตัวเดียวรถสามสามรถล่ะอาจารย์
อืม อืม อาจจะได้ก็ได้สองสามเลยสองสามก็สามสี่มันก็ต้องกับสูตรบนล่าง
ก็เป็นได้ค่ะ
อืม
แต่สองสามก็ยังออกสองเทียแล้วเนาะ
อืม
สองสามออกไปแล้ว
เนาะหาหนึ่งมันก็ หาหนึ่งไม่ออกมาคำออกอีกแล้วบางทีว่า
แม้นหาหนึ่งก็ยังออกสองเทือคือกัน
หาหนึ่งไม่คำออกอีกเลยตัวเก่าอ่ะ
ค่ะกลับมาออกอีก
อืม
เดี๋ยวนี้ เลขมักออกตัวเก่า <laughs> ชอบออกตัวเดิม
อืม ชอบเบิ้ลมาหลังน้ำเลยเบิ้ลมาแล้วเลยเบิ้ลนะต้องสอบโครงการเบิ้ลแล้ว
ค่ะ
อืม
เขาเขาหมดเลขเบิ้ลแล้วบอกค่ะอาจารย์
แม่น
<laughs> เลขเบิ้ลมาสองงวดแล้วเนาะ
อืมจัดรถสามสาม
สามสามจัดเลยจัดหนักเลย
แม่น
คนเบ้ย จังได้กับเขาอีกแท้แน่นอนล่ะเลขอาจารย์งวดนี้งามอยู่ สามเก้างามอยู่
อ้อมเบิ่งมาหลายงวดแล้วสูตรเนี่ย อ้อมมึงอ่ะ
ค่ะ
ถึงเวลาออกแล้ว
ถึงเวลาปล่อยงู
อืม
<laughs> ถึงเวลางูออกแล้วอาจารย์อาจารย์ว่า โอ้ย มังหันงูเพิ่นขังไว้อยู่
อืม
<laughs> บัดนี้ออกแล้ว ออกไปแล้วหนึ่งตัววังหัน งวดนี้มันสิออกสามตัวคุณบอกค่ะอาจารย์
แม่นสามตัวมันปังปัง
ปังๆค่ะ
อืม
อ่ะบัดนี้กะ ผู้ใดเขามาเบิ่งกะ กดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ ทางช่องเสี้ยนหน่อยนะเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ของพระอาจารย์เฮากะเห็นไปแล้วเนาะแตกแล้วงวดว่างหันตรงๆเลย แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นเน้นให้ผิดตัวค่ะ ค่ะจังใดกะ เอฟ ซี ก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะผิดถือกะอย่าว่ากัน เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดเนาะแต่ว่างวดนี้อาจารย์
เอาชอบ
คิดว่าสิแตกอีกเนาะค่ะ
มันเยอะใส่เยอะ
ค่ะ
มันไม่สามสูตรนี่แล้วมันก็บ่หลายตัวดอกแต่ เอามันสูตรล่างกับล่างมันตรงสูตรล่างก็มีแค่ชุดตัวนี้
ค่ะ ค่ะชุดสองตัวอย่าลืมไปกลับด้วย
แม่นกันบ่อันบนล่างก็
โอ้มาแมน เสื้อหน่อยก็เว้าผิดเนาะอย่าลืมไปบนล่าง
อืม
ค่ะ แต่ว่าชุดสามตัว
ก็สูตรล่างนั่น สูตรล่างนั่นก็ต้องตรงไปเลย
ค่ะ อันล่างนี่คือตรงๆเลย
อืม
อ่ะ บัดนี้ก็สิรบกวนอาจารย์เท่านี้แหล้วเนาะให้อาจารย์ไปพักผ่อนซะบัดนี้
จ้าจ้าเจริญพรจ้า
ค่ะ สาธุค่ะ